สรุปประเด็นทองคำนะครับประจำวันที่ แปด เดือนกุมภาพันธ์ครับเมื่อคืนที่ผ่านมาทองดีดตัวขึ้นมานะครับอย่างรุนแรงเลยเป็นเพราะสาเหตุประเด็นเรื่องของธนาคารนิวยอร์ก Community Bank ครับนะครับมีปัญหาครับคือดัชนีหุ้นปรับตัวลงเลยครับนักลงทุนครับก็เลยสร้างแรงกดดันกับตลาดทำให้ดัชนีหุ้นเนี่ยบางจังหวะโดนสะดุดด้วยนะและราคาทองคำก็เลยปรับตัวสูงขึ้นในฐานะของสินทรัพย์ปลอดภัยแต่ท้ายที่สุดแล้วนักลงทุนก็จะเห็นว่าราคาทองคำสุดท้ายก็ปรับตัวย่อกลับลงมาอยู่ดีครับเป็นเพราะว่าในส่วนของนายธนาคารของนิวยอร์ก Community Bank Corp เนี่ยนะครับเขาออกมากล่าวให้ความเชื่อมั่นว่าเขาจะเลิกนะครับผมพยายามลดการปล่อยสินเชื่อให้กับภาคอสังหาริมทรัพย์มันก็เลยทำให้ตลาดคลายความกังวลดัชนีหุ้นเกี่ยวกับตัวของธนาคารระดับภูมิภาคอย่าง เค บี ดับเบิลยู Regional Banking เนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นด้วยและดัชนีหุ้นก็เลยฟื้นตัวต่อเนื่องทองคำก็เลยเจอแรงสะดุดนะครับปรับตัวย่อลงมาในที่สุดนี่คือสถานการณ์ในคืนที่ผ่านมาครับทีนี้เรามาดูประเด็นนะครับในวันนี้กันดีกว่าครับทุกท่านครับโดยภาพรวมเนี่ยเรื่องของประเด็นธนาคารมันจะเป็นปัจจัยแบบระยะสั้นๆนะครับผมเองเนี่ยไม่ค่อยได้ให้น้ำหนักอะไรเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าสร้างความหวือหวาให้กับตลาดได้เข้ามาวิ่งแบบว่าหลักพันจุดหลักร้อยจุดแต่อยากจะให้โฟกัสนะครับในปัจจัยภาพรวมซะมากกว่าครับนักลงทุนก็คือเรื่องของประเด็นสงครามเรื่องของธนาคารกลางสหรัฐตัวนั้นจะเป็นอะไรที่ใหญ่แล้วก็คุมกราฟในระยะยาวๆดังนั้นในตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็ต้องบอกกับนักลงทุนว่าถ้าทองคำในวันนี้ไม่ได้ลงต่ำกว่าโซนน้ำเงินด้านล่าง สองพันสามสิบสามจุดแปดสี่ สองพันยี่สิบแปดจุดเก้าห้า แปลว่าอะไรครับแปลว่านักลงทุนนะครับสามารถพิจารณาในการย่อและ buy ได้อย่างตอนนี้บางคนใจร้อนเนี่ยบอกว่าคุณครับผมจะ buy ตรงไหนดีครับถ้านักทุนใจร้อนจริงๆจะ buy ตรงไหนก็ได้แต่ถ้าผมแนะนำเนี่ยรอ buy ให้มันใกล้เคียงกับโซนสีน้ำเงินตรงนี้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะอะไรการลงทุนเนี่ยมันมีความไม่แน่นอนกรณีเกิดการผิดพลาดประการใดไปปุ๊บนักลงทุนจะได้บาดเจ็บน้อยก็คือโดน เอส แอล น้อยหน่อยนั่นแหละครับทุกท่านครับระยะโซนสีน้ำเงินในบริเวณกรอบด้านล่างนี้เนี่ยมีระยะเพียงแค่ห้าร้อยจุดเท่านั้นนะครับดังนั้นใครใจร้อนและอยากจะกด buy ตรงนี้เพราะว่าเห็นราคาทองขึ้นอยู่เนี่ยก็รับกับความเสี่ยงในการโดนลากนะครับจากห้าร้อยจุดเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณเกือบๆเก้าร้อยจุดรับได้ไหมถ้ารับได้ก็เข้าได้ถ้ารับไม่ได้อย่ารับดีกว่าแล้วแล้วคุณล่ะเข้าไหมเช้านี้ผมใช่ไหมถ้าผมเนี่ยยังไม่เทรดอยู่แล้วครับในช่วงเช้าตลาดเอเชียเนี่ยไม่ใช่ตลาดของผมดังนั้นต่อให้กราฟจะวิ่งแรงแค่ไหนผมก็ไม่เข้าออเดอร์ในตอนเช้าอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงบ่ายๆเขาดันลงมาที่บริเวณโซนน้ำเงินด้านล่างตรงนี้แปลว่ามีโอกาสครับที่ผมจะเข้าออเดอร์ด้วยเช่นเดียวกันถ้าช่วงบ่ายๆเนี่ยอาจจะยวนยวนอนุโลมได้เพราะว่ากำลังกราฟมันเริ่มมาแต่ตลาดเอเชียช่วงเช้านี้คงจะไม่ได้เทรดด้วยนะ นี่คือการสรุปแนวโน้มขา buy คุณครับขา buy เนี่ยเราลุ้นได้ถึงแบบว่า สองพันหกสิบ หรือยังยังครับขออีกนิดเดียวครับโซนน้ำเงินด้านบนเมื่อวานนี้ที่เราตีกันเอาไว้ในไลฟ์จะเป็นโซนที่ใกล้เคียงกับโซนของวันนี้เลย ส องพันสามสิบเก้า ถึง สองพันสี่สิบสี่ ถ้าทะลุได้แปลว่ามีโอกาสขึ้นได้แล้ว สองพันห้าสิบห้า หกสิบ เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยครับนักลงทุนครับ พี่ๆขา buy ตามกันทันไหมถ้าเกิดว่าขา buy ตามกันทันนะรบกวนขอเลขหนึ่งคนละหนึ่งตัวครับสำหรับขา buy ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับยอดไลค์ยอดแชร์เราไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะสงสัยระบบ Facebook มีปัญหาทีนี้เรามาคุยกันที่ประเด็นของขา sell กันบ้างครับนักลงทุนครับขา sell บอกว่าคุณครับเมื่อวานนี้ทองคำมันดีดขึ้นมาเนี่ยแต่มันดูเหมือนว่าจะเกิดการปฏิเสธนะไม่สามารถที่จะขึ้นต่อได้แบบนี้เรายังมองว่าทองจะมีโอกาสในการลงต่อได้ไหมเปอร์เซ็นต์ในการลงต่อเนี่ยลดน้อยลงมากแล้วนะครับเนื่องจากว่าโครงสร้างในระยะสั้นที่สุดนั้นทองคำเนี่ยได้มีการยก high ยก low ขึ้นมาหลายรอบแล้วเหมือนกันเป็นการสะท้อนให้เห็นว่ากำลัง sell เนี่ยอ่อนลงนะแต่ถ้าจะบอกว่าหมดหน้า sell แล้วมันก็จะพูดแบบนั้นไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามว่าทำไมครับเพราะว่าราคาทองคำขยับปรับตัวขึ้นจริงแต่ยังไม่ได้ขึ้นจนพ้นแนวต้านสำคัญดังนั้นวันนี้จะมีขา sell อยู่ด้วยกันสองประเภทคือประเภทที่ได้กำไรจากไม้ sell ด้านบนและยังถืออยู่กับประเภทที่ว่าผมติดลบไม้ sell อยู่บริเวณด้านล่างนะครับอย่างที่นักทุนพิมพ์มานะครับว่าพี่ติด sell ตรงนั้นพี่ติด sell ตรงนี้นักทุนฟังผมดีๆคนที่ติด sell ครับไม่ว่าจะติด sell ตรงไหนก็ตามแต่จะเป็น low สองพันสิบห้า สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าจะเป็น low เมื่อคืน สองพันสามสิบ โอกาสเดียวโอกาสรอดของนักลงทุนคืออะไรคือการที่ราคาทองคำนั้น ไม่ผ่าน สองพันสี่สิบ กับ สี่สิบสี่จุดห้า มันจะเป็นการสะท้อนบอกกับนักทุนว่านักทุนจะมีลุ้นนะเพราะนี่คือโซนต้านหลักสุดท้ายของราคาทองคำหน้า sell ก่อนจะกลับที่ประมาณ สองพันหกสิบ กว่าๆดังนั้น ถ้านักทุนจะพิจารณาการออกไม้แก้จุดราคาเนี่ยผมมีให้แล้วประมาณหกร้อยจุดตรงนี้ที่เหลือก็จะขึ้นอยู่กับการ เอ็ม เอ็ม ของนักทุนแล้วแต่ถ้ามันยังขึ้นอีกยังหลุดอีกอันนี้อาจจะต้องยอมพิจารณาในการ cut loss แล้วล่ะเพราะว่ามันกลับแน่ๆบริเวณยอดตรงนี้ครับนักทุน เฮ้ยคุณแต่มันอาจจะไม่กลับก็ได้นะคะมันอาจจะไม่ขึ้นไปก็ได้นะถ้ามันจะไม่ขึ้นมันจะต้องไม่ทะลุโซนน้ำเงินตรงนี้ครับทำไมคุณมันอาจจะทะลุขึ้นก็ได้นะคือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้าง นะครับนักทุนครับโครงสร้างเนี่ยการจะเป็นหน้า buy การจะเป็นหน้า sell คุณจะต้องมีการปูพื้น ปูโครงสร้างให้มันดีซะก่อนครับดังนั้นนะครับนักทุนครับถ้าทองจะลงทองต้องลงก่อนถึงโซนน้ำเงินด้านบนหรือไม่ก็ไปแตะโซนน้ำเงินนิดนึงและลงเลยเพื่อเป็นการลด high ลด low high เดิมเนี่ยสร้างไว้แล้ว ดังนั้นถ้าทองคำจะลงอีกนักทุนจะรู้ได้ไงว่าปลอดภัยมีหลักการดูสองอย่างอย่างแรกก็คือทองคำเนี่ยต้องไม่ทะลุโซนน้ำเงินซึ่งตอนนี้มันยังไม่ทะลุนะครับแปลว่าเงื่อนไขข้อที่หนึ่งมาแล้วนะ เงื่อนไขข้อที่สองราคาทองคำหน้า sell จะต้องลงไปทำ low ต่ำกว่า สองพั พันสามสิบสามจุดแปดสี่ หรือว่า low เดิมของเมื่อประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงที่แล้ว เพื่อเป็นการทำ low ใหม่ แล้วมันก็จะเข้าองค์ประกอบเลยของหลักการทางด้านเทคนิคว่าการที่คุณจะเป็นหน้า sell นะ คุณจะต้องมีการลด high และลด low นะครับ ทั้งหมดนี้ เป็นมุมมองทางด้านเทคนิคเท่านั้น เว้นเสียแต่ว่ามีข่าวเข้ามา ปัจจัยทางด้านเทคนิคที่ผมพูดไปเดี๋ยวมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นก็สรุปเลยว่าถ้าคนที่ติด sell อยู่นะครับ ทองไม่ทะลุโซนน้ำเงินด้านบน แปลว่ายังลุ้นได้ ยังถือได้ ถ้า overtrade ติดลบเยอะก็ต้อง พิจารณาตามความสามารถที่เรารับไหวได้แล้วนะครับ จะตัดขาดทุนไหม ถ้าจะเอาไม้แก้ก็โซนตรงนี้เลยนะ แล้วคนที่ถือกำไรไม้ sell มาล่ะคุณตั้งแต่ด้านบนล่ะ ก็เหมือนกันครับ ถ้าทะลุ สองพันสี่สิบสี่ แนะนำว่าแบ่งปิดซะ ไม่งั้นมันย้อนนะครับ โครงสร้าง sell เนี่ยมันพังแล้ว ถ้าเกิดว่ามันได้ขึ้นไปยืนเหนือ สองพันสี่สิบสี่ ครับนักทุนครับ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้เลย คุณแล้วถ้าผมใจร้อนผมกด sell ตรงนี้เลยได้ไหม ได้เหมือนกัน เอ้าไหนเมื่อกี้คุณบอกว่ากด buy ได้ buy ก็ได้ครับ sell ก็ได้ เพราะอะไร บริเวณโซนกรอบสีดำๆตรงนี้ระหว่าง สองพันสามสิบสาม กับ สองพันสามสิบเก้า เราเรียกว่าโซนอาการกราฟลอยคำว่าอาการกราฟลอยคือมันไม่มีกำลังที่ชัดเจน ไม่มีกำลังที่แท้จริง ได้ทั้งหน้า buy ได้ทั้งหน้า sell เพราะว่าคนที่จะ buy จริงๆเนี่ยจะอยู่ด้านล่าง คนที่จะ sell จริงจะอยู่ที่ด้านบน ดังนั้นตอนนี้ถ้านักทุนเข้าออเดอร์ไปแล้วนักทุนกำลังยืนอยู่ท่ามกลางสมรภูมิสมรภูมิการสู้รบ ระหว่างขา buy ขา sell นะครับ ดังนั้นมันมีโอกาสจะเฉลยได้ตลอดเวลาว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ พอจะมองเห็นภาพใช่ไหมครับ ขา sell ถ้าเกิดว่าเข้าใจตรงกันผมรบกวนขอเลข สอง คนละ หนึ่ง ตัวครับ แล้วฝากช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับนักทุน ขอบพระคุณนักลงทุนทุกท่านอย่างมากเลยนะครับ ผมที่ให้การสนับสนุนกระผมมาโดยตลอดเลยนะครับ ตอนนี้กระผมนั้นก็มีบริการห้องซิกแนวทองคำนะครับนักลงทุนครับใครที่ชอบเทรดทองคำเป็นหลักเดียวอย่าพลาดนะ ราคาตามโปรโมชั่นภาพที่เห็นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับนักลงทุนส่งสลิปการโอนเงินได้ที่ ไลน์ Krupaonewsroom นะครับและเป็นที่แน่นอนเลยครับเฉพาะคนที่เห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้านักลงทุนสแกน คิว อาร์ Code ชำระเงินเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมแถมวันเพิ่มเป็นพิเศษให้เลยนะครับผมให้มากกว่าที่ปรากฏอยู่ที่บริเวณหน้าจอตอนนี้เลยแต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้อยากจะเข้าห้องซิกแต่ว่าอยากให้การสนับสนุนกระผมนะครับก็ตามกำลังศรัทธาได้เลยนะนักลงทุนใช้ คิว อาร์ Code ตัวเดียวกันเลยส่งสลิปที่ ไลน์ ไอ ดี ตัวนี้แล้วก็บอกผมว่าอยากให้การสนับสนุนครับ สนับสนุนเท่าไหร่ก็ได้ครับแล้วแต่นักลงทุนเลยผมมีเป็นตัวคลิปวิดีโอ เทคนิคการเทรดทองสั้นๆมอบให้กับนักลงทุนเป็นการตอบแทนนะยังไงต้องขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากเลยแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ